ระวังพี่ ระวังล้มนะครับ
นี่เปิดแอร์ เปิด
ไม่ดี
ได้ไหมครับพอยัง
ดีไหมครับ
พอยังครับ
จะขาดเรา ถ่าย
นะเดี๋ยวให้เขาเข้ามา
เขามาแล้วพิธีกร
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แค่นี้ก่อนนะ
ถ่ายเผื่อผมด้วยนะ ถ้าจะต่อไปขนาดนั้น
นี่
ช่วงเวลาอะไรครับ
มีเพื่อนกันมา เฮ้ยแล้วยังไม่เปิดเครื่อง
ยศ คือหนังสือส่งตัวไปโรงพยาบาลเลย
080612758584เบอร์อะไรวะรถไม่ใช่เบอร์เขา เบอร์อะไรวะ
อันนี้คือเบอร์จากทะเบียน
ราษฎร์นะพี่
ทำความดีนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็นเราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้
น้องวันนั้นเหตุเกิดเวลาวันที่เท่าไหร่วันที่4ไหม
ไม่จำเป็นว่า
วันศุกร์วันที่4เวลา 6 โมงเย็นใช่ไหม แล้วเราทำไมถึงจอด
เล็กที่เราทำ
เขาขับรถมาดูเขาบอก
แท็กซี่ชนตูด
ไม่ใช่เราขับรถไปแล้วแล้วเขาตามมาหรือไงเขาเห็นเราวนรถอ่ะตอนที่เราวนรถ
มาเขาบอกรถหนีรถหนี